พี่ไม่ได้ดิพี่มีคนคุยแล้ว
คุยเยอะไหมคะพี่
ประมาณอยู่ประมาณสี่ห้าคน
มันหนูมากับโรคจิตอ่ะ
มากับโรคจิตเหรอ
ใช่เขาพี่พี่ถอดเสื้ออย่างเงี้ย
อะไรไหมคะ
โอ๊ย หนูชอบเลยค่ะพี่หนูขึ้นไปด้วยค่ะ
อ๋อ
หนูเจ็บขาค่ะหนูแบบพี่เปลี่ยนใจอยากไปอุ้มคนอื่นหรือเปล่า
พี่อยู่นั่นแหละ ไม่ก็ตอนหนูไม่อยู่พี่เข้าไปอุ้มคนอื่นได้ไง
อยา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 
มาหาใครครับพี่
ทำอะไรคะน่ะ
พี่มาหาใครครับพี่
มาหาเจอครับฮัลโหล
เจอไหนครับพี่
เอาเหรอไม่อยู่เหรอ
ไปด้วยได้ไหมครับพี่
ได้ครับไปสิชื่ออะไรครับนี่
ชื่อ BM ครับพี่
เอาเหรอชื่อบีเอ็มเหรอ
ใช่ครับพี่
มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีครับพี่จีบพี่ได้ไหมครับพี่
จีบพี่เหรอ
ใช่ครับพี่
จีบพี่ไม่ได้ดิพี่มีคนคุยแล้ว
คุยเยอะไหมครับพี่
ประมาณอยู่ประมาณสี่ห้าคนครับ
หนูขอเป็นคนที่หกได้ไหมครับพี่
ได้ถ้าหนูแบบว่าถ้าหนูรู้งานก็ได้อยู่
รู้งานมากครับพี่
ถ้าแบบว่า แบบว่า ถ้ารู้งานก็โอ๊ยคุยได้ครับมันเรื่อง
ง่ายจังเลยนะคะพี่
เอ้ามันก็ หนูน่ารักขนาดนี้ทำไมจะไม่ได้เหรอคะ อยู่แก๊งอะไรครับอยู่แก๊งอะไร
อยู่โอเวอร์เลยดีครับพี่
โอเวอร์เลดี้เหรอ เจอคนชื่อกิโลบ้างไหม
ไปแล้วครับพี่ทำไมล่ะครับพี่
ไปแล้วเหรอคะไม่หรอเขาไม่อยู่เหรอ
ใช่ ใช่เขาน่าจะไปกับหนุ่มๆแล้วมั้งครับพี่
<coughs> ไม่น่าเชื่อนะหนุ่มๆเขาเยอะเหรอ
ไม่รู้ครับพี่
ถ้าหนูลาคนจีบเยอะไหม
โอ้ไม่มีเลยครับหนูจีบพี่ได้ไหมครับ
ได้จีบได้ลองจีบไหมลองจีบไหมอืมจีบยากอยู่นะ
ไม่แบบง่ายๆให้หนูบ้างเหรอครับพี่ แบบลดลดลดเปอร์เซ็นต์ลงหน่อยได้ไหมครับพี่แบบกำแพงพี่สูงไหมครับ
กำแพงสูงไม่สูงมันอยู่ที่คนค่ะว่าใคร <coughs>
ถ้า บี เอ็ม จี พีได้ไหมครับแบบ
ต้องบีเอ็มจีบเหรอ
ใช่ครับ
ต้องลองจีบก่อนค่ะว่ายังไง
โอ้พี่มีตั้งสี่ห้าคนเนี่ย
ถ้าสี่ห้าคนก็ไม่น่ารักเท่าหนูหรือเปล่า ก็ต้องลองดูว่าหนูจะจีบไหวหรือเปล่าไง
ไหวครับพี่ขอลองจีบได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
ไปครับพี่ไป
ตั้งรถด้วยเหรอ
โคตรเท่เลยพี่โคตรเท่เลย
เปลี่ยนสีรถด้วยเหรอครับสีรถไม่เท่ละ
หนูชอบหนูชอบพี่แต่งแบบนี้หนูชอบมาก
คนนี้ขับไม่เฟี้ยวเฮ้ยทีสิบใช้ป่ะไม่ใช้จ้ะยืม
ไม่ใช่ครับทีสิบพี่
อยากไปทำอะไรไหมครับแบบว่าถ้าปกติทำอะไรอ่ะเบียมทำอะไรคะ
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อ่าไม่ได้ทำอะไรนะครับพี่
ว่างเหรอ
ว่างครับพี่อยู่ได้อยู่กับพี่ได้ทั้งวันครับพี่เดี๋ยว
ถ้าอยู่ตลอดไปได้ไหม
โอ้ย นี้ต้องดูสี่ห้าคนกับของพี่ก่อนนะ
อ๋อ
ใช่ครับว่าสี่ห้าคนนั้นจะยอมให้หนูอยู่ตลอดไปหรือเปล่า
อยู่ได้พี่คุยได้หมดเลยสี่ห้าคนนั้นนะ
ใช่เหรอครับพี่
แล้วพี่คุยได้เหรอแล้วเดี๋ยวเราจะอยู่ไหม
หนูจะเป็น ที่เท่าไหร่ครับพี่ถ้าหนูอยู่
ถ้าสมมติหนูอยู่คนเดียวคนสี่ห้าคนนั้นไม่อยู่หนูก็ที่หนึ่งไง
ต้องรอห้าคนนั้นไม่อยู่เหรอครับพี่
นะครับสี่ห้าคนนั้นไม่อยู่หนูก็จะที่หนึ่งตอนนี้หนูก็จะที่หนึ่งนะเพราะสี่ห้าคนนั้นไม่อยู่
เออแบบนี้ก็ได้ครับพี่ได้เหมือนกันครับพี่ไปคุยกับสี่ห้าคนของพี่ให้เสร็จก่อนนะครับพี่ แล้ววันนี้พี่ไปแลนด์ม่วงทำไมครับพี่
อ๋อตอนแรกจะไปหาคนชื่อคิดรัวครับเขาไม่อยู่แล้วอะเขาไปไหนไม่รู้ เราไม่รู้จักคิดรัวหรอแบบว่าได้เจอบ้างไหมได้ทักทายกันบ้างไหม
รู้จักครับพี่แต่หนูเพิ่งเข้าแก๊งครับพี่
ได้หรอเขาน่ารักเพิ่งเข้าแก๊งอย่างนี้พี่รู้ไม่เห็นแนะนำให้พี่รู้เลย
เป็นอะไรกับเขาถึงต้องแนะนำเหรอครับพี่
เป็นเออตอนนี้เป็นคนคุยอยู่ครับก็น่าคนที่คนที่สี่ไงคนนั้นอะ
พี่หนูว่าพี่ใส่เสื้อผ้าดีกว่าครับพี่มันดูไม่ดีอ่ะ
ดูไม่ดีเหรอแต่มันก็มีแค่เราสองคนหรือเปล่า
เผื่อคนอื่นเห็นไงครับพี่ ถ้าคนอื่นเห็นทำไงครับพี่
ไม่เป็นไรครับมันคนอื่นก็คือคนอื่นไง เป็นไรหรือเปล่าครับแบบว่าไม่อยากให้พี่ ถอดเสื้อเหรอหรือยังไง
มันดูไม่ดีครับพี่มันดูไม่ดีแล้วหนูเป็นผู้หญิงด้วยไงครับพี่แบบ มันดูมากับโรคจิตอ่ะ
มากับโรคจิตเหรอ
ใช่ครับพี่พี่ถอดเสื้ออย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปนั่งก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดปกติก็ได้
ใช่ดีดีดีครับพี่ดีเลยเออเนี่ยใส่กรอบก็ดูดีขึ้นนะครับพี่
ถ้าเรารับได้ไหมเนี่ยพี่มีผู้หญิงเยอะ
โอ้ หนูถ้าหนูอะ รับได้มั้งครับพี่
อ๋อรับได้ อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดแล้วไปคุยผู้หญิงง่ายกว่า
เออ อะไรนะครับพี่
อืม ถึงว่าพี่ไปเปลี่ยนชุดอะแล้วก็ไปคุยกับผู้หญิงง่ายกว่า มันจะได้ไม่ดูโรคจิต
แล้วหนูล่ะครับพี่
อ้าวหนูก็ไปด้วยกันสิคะก็หนูรับได้หรือเปล่า แล้วแต่งตัวน่ารักขนาดนี้ไม่มีคนเข้ามาจีบเลยเหรอคะนี่
โอ้ยมีเยอะครับพี่แต่หนูมาเจอพี่ก่อนเฉยๆครับพี่คือ น่าจะเป็น
ไม่ถือว่าพี่ดวงดีนะเนี่ย
ใช่ครับพี่น่าจะดวงดีครับพี่
เมื่อกี้หนูพูดอะไรน่าจะเป็นพรหมลิขิตเหรอไม่น่าใช่มั้ง
ทำไมครับพี่ทำไมไม่ใช่ผมลิขิตอ่ะ
ถือว่าเป็นดวงก่อนไงเพราะเราได้เจอกันรอบแรก ไอ้ถ้าหนูรับได้หรือรับไม่ได้อันนั้นนะถ้าหนูรับได้ก็คือพรหมลิขิตละแต่ถ้าหนูรับไม่ได้ก็คือดวงไม่ดี
อ๋อ รับได้
งั้นก็น่าจะเป็นพรหมลิขิต แต่พี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวาไป
ดีเหมือนกันครับพี่ หนูอ่ะหนาวแทนพี่มาก
<laughs> หนาวแทนพี่เหรอ
ใช่ครับ
พี่ พี่ไม่หนาวนะ
หนาวเหอะ
เป็นไรหรือเปล่าคะนี่มัน ในรถแอร์เย็นเหรอคะหรือยังไง
หนาวเถอะค่ะพี่ มันหนาวอ่ะ
เอ๊ะนอนห้องด้วยกันไหมคะ
โอ๊ย หนูชอบเลยค่ะพี่หนูขึ้นไปด้วยค่ะ หนูเจ็บขาค่ะพี่พี่อุ้มหนูด้วยไหมคะ
ตัวเบานะคะนี่
ก็อุ้มบ่อยๆสิคะ ดูแบบพี่เปลี่ยนใจอยากไปอุ้มคนอื่นหรือเปล่า
วิ่งอยู่นู่นแหละ ไม่ก็ตอนหนูไม่อยู่พี่เข้าไปอุ้มคนอื่นได้ไง
อยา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 
โอ้ขอโทษขอโทษครับพี่มือหนู
อ้าว
เร็วไปหน่อยครับพี่เมื่อกี้หนูจะคว้าพี่ไว้อ่ะขอโทษทีครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ
โคตรเท่อะ
เท่เหรอ
ใช่ครับพี่เท่มากครับพี่
อ๋อใครจะน่ารักเท่าหนูล่ะอันเนี้ย
เขินยากอะดิพี่อืมพี่
แต่คือแบบว่าต้องบอกก่อนว่าพี่รับไม่ได้นะถ้าหนูคุยผู้ชายแต่หนูรับได้ที่พี่คุยผู้หญิงใช่ไหมเมื่อกี้ที่หนูบอก โอเคครับแฟร์
แฟร์เหรอครับพี่
ๆอ้าวก็หนูรับได้ไงหนู หนูบอกหนูรับได้แต่พี่รับไม่ได้ไง
หนูรับได้เพราะหนูอยากมีพี่
อ่ะแต่พี่รับไม่ได้ถ้าหนูถ้าหนูไปคุยผู้ชายอื่นเพราะพี่อยากมีหนูไง
เพราะพี่อยากมีหนูไง
พี่ก็เหลี่ยมเหมือนกันนะครับเนี่ย